สวัสดีครับ ผม A นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Gunpla Builder by A นะครับ วันนี้กันพลาที่ผมจะมารีวิวก็ เป็นไปตามสัญญาไว้นะครับ ผลโหวตชนะเลิศนะครับของเดือนเมษายน 259 1:100 Grimgerde นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมการโหวตนะครับกันพลาที่ผมจะมารีวิวในเดือนเมษายนนะครับ มีคนเข้ามาร่วมโหวตก็เยอะเลยเนาะเกือบ 300 คนเนี่ยนะครับ ก็ว่าจะจัดโหวตแบบนี้ทุกๆต้นเดือนนะครับ ก็คือเดี๋ยวมันจะมีกันพลาออกใหม่ทุกเดือนใช่ไหมล่ะ จะเอากันพลามาให้โหวตกันว่าในเดือนนั้นน่ะคุณอยากเห็นผมรีวิวกันพลาตัวไหนนะครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นรีวิวกันพลาตัวไหนมากๆนะครับ ก็แชร์โพสต์ที่ผมจัดโหวตน่ะนะครับ ไปที่Facebook นะครับโปรไฟล์ของคุณนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนของคุณเนี่ยเข้ามาช่วยกันโหวตนะครับ ถ้ากันพลาตัวไหนได้รับคะแนนเยอะๆ กันพลาตัวนั้นก็จะถูกผมนำมารีวิวให้ชมกัน โอเค ก็สำหรับเจ้า Grimgerde เนี่ย เดิมทีมันเป็นหุ่นยนต์นะครับในซีรีส์กันดั้ม Iron Blood Orphans ซึ่งก็เพิ่งจบไปเมื่อเร็วๆนี้เอง เป็นกันดั้มอีกหนึ่งภาคที่ผมรู้สึกว่า ก็สนุกนะ คือเนื้อเรื่องมันน่าสนใจดีนะครับ แล้วก็ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วว่าเดี๋ยวจะมีซีซั่น2 มาเร็วๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูว่าเจ้าบาบาทอสของเราเนี่ย มันจะมีร่างใหม่ที่แบบ เท่ๆออกมามากกว่านี้หรือเปล่า ตอนนี้มี 6 ร่างใช่ไหม Six Form ก็ไม่รู้จะมี 7 8 10 อะไรอีกหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือคุ้มค่าที่คุณจะเสียเงินซื้อมาต่อหรือเปล่านะครับ ก็มาชมกันได้เลยกับรีวิว 1:100 Grimgerde ไปดูกันได้เลย โอเค ตอนนี้ผมก็ แกะแผงทั้งหมดแผง runner ของเจ้า 1:100 Grimgerde ออกมาดูแล้วนะครับ จำนวนแผงเนี่ย มีไม่เยอะเลยนะครับ มีแค่ 9 แผงเท่านั้น แต่ว่ามันก็จะเป็นแผง ใหญ่ซะหน่อย แล้วก็มีแผงเบิ้ลนะครับ อยู่ 2 ชุดด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็น สีเนี่ยสองอันเนี้ยนะครับ E กับอีกอันนึงเป็นอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็น B นะครับ ที่ผมสังเกต นิดนึงก็คือเรื่องสีนะครับ สีที่เราคิดว่าหน้ากล่องมันเป็นสีแดงเนี่ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัว ชิ้นส่วนพลาสติกที่เป็นส่วนที่เราคิดว่ามันเป็นสีแดงมันไม่ใช่สีแดงนะ คือมันออกเหมือนแบบ ชมพูอ่ะคือเหมือนชมพูเข้มๆนิดนึง คือมันไม่แบบ แดงเหมือนที่เราคิดกันในตอนแรกนะครับ ก็แปลกๆดีผมว่ามันเลยกลายเป็นสีมันดูหวานๆลงนิดนึงนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไร ก็โครงในก็จะเป็นสีเทาๆดำๆนะครับ อันนี้จะเป็นแผงสีอันเดียวที่มีก็คือแผง C นะครับ ก็จะมีดาบนะครับ ที่จะเป็นสีแบบ ทองๆมาให้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีแผง ชิ้นส่วนที่เป็นใสๆสีออกฟ้า ฟ้าแบบน้ำทะเลนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี กรมมัทท่าอมดำนิดนึงนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร PC นะครับ ที่เด็ดสุดก็ของซีรีส์1:100 นะครับ กันดั้ม Iron Blood Orphans ก็คือสติกเกอร์ นี่คือสติกเกอร์ของเจ้า 1:100 Grimgerde นะครับ เท่านี้นะครับ ให้ผมนับชิ้นได้เลยนะ เพราะมันน้อยมาก มีด้วยกัน 2 ชิ้นนะครับ <laughs> แถมสติกเกอร์มา 2 ชิ้นนะครับสำหรับเจ้า Grimgerde นะครับ แสดงว่าบนตัวมันนี่แทบไม่ต้องแปะสติกเกอร์อะไรเลยนะ 2 ชิ้นแค่นี้เองนะครับ โอเค ดีมากสติกเกอร์น้อยนะครับ ก็ต่อง่ายหน่อยนะครับ สำหรับข้อต่อของเจ้า Grimgerde นะครับ อันนี้คือท่าที่ผมพยายามดัดให้มันสามารถนั่งในท่างอเข่าได้แบบ balance ที่สุดแล้วนะ แล้วก็ น่าจะทำได้เท่านี้ คือตัวหัวเข่าเนี่ย มันงอได้ไม่สุด คืองอพับกันแบบขนานกันเลยไม่ได้ เพราะว่ามันจะไปติดไอ้สายยางสีขาวนะครับ เห็นไหมจากรูปนะครับ เนี่ยมันจะไปติดไอ้สายยางสีขาวตรงนี้นะครับ ดังนั้นจึงทำให้มันไม่สามารถงอเข่าได้แบบว่า แนบชิดกับช่วงต้นขามันก็จะงอได้เท่านี้ แล้วก็ตัวฝ่าเท้าเนี่ย พอดัดแบบว่าให้มันท่านั่งเนี่ย มันก็จะไม่แบนราบติดพื้นนะครับ มันก็จะเพเยอขึ้นมานิดหน่อย ดังนั้น ถ้าถามเรื่องข้อต่อสำหรับผมเนี่ย คือช่วงมือมันไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็ธรรมดาธรรมดาไปนะครับ ตัวมือก็จะเป็นมือแบบแข็งๆที่หล่อขึ้นรูปมาแล้ว นิ้วเนื้ออะไรก็ขยับไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบแข็งๆมาเลยนะครับ ก็เป็นปกติของกันพลาในระดับ ที่ไม่ใช่ Master Grade นะ โอ้เยก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า1:100 Grimgerde นะครับจากกันดั้ม Iron Blooded Orphans นะครับตัวกันพลาเนี่ยจริงๆพวกรายละเอียดอะไรผมว่ามันก็ไม่ค่อย มีอะไรมากมายนะคือค่อนข้างแบบ เรียบๆง่ายๆเพียงแต่ว่าคือด้วยความที่มันเป็นสเกล1:100เนี่ย มันก็จะดูตัวใหญ่นะครับแล้วก็ อาจจะเห็นพวกรายละเอียดอะไรชัดเจนมากขึ้นกว่าแบบ high grade นิดนึงคือ high grade มันก็จะตัวเล็กๆนะ high grade มันแค่แบบ13เซน12 13เซนอะไรเงี้ยตัวเล็กๆแต่พอเป็นแบบ ขนาด1:100เนี่ย มันก็ตัวสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับอาวุธของเจ้า Grimgerde เนี่ย มันก็จะมีมาให้3อย่างนะครับคือ1ก็คือจะเป็นปืนนะครับปืนอันนี้นะครับอันหนึ่ง ตรงนี้พับได้นะครับก็เป็นปืนธรรมดากับอันนึงก็คือที่เป็นจุดเด่นของมันก็คือจะเป็น ดาบสีทองนะครับที่เหมือนกับซ่อนอยู่ในโล่ก็มีมาให้ด้วยกัน2ข้างนะครับก็สำหรับติดไว้ที่แขนมันนะครับติดตรงนี้ สวยป่ะ เดี๋ยวผมจะวัดส่วนสูงให้ดูนะครับ น่าจะประมาณ 19.5 เซนนะครับ เกือบเกือบ 20อะนะครับ ก็ถือว่าเป็นกันพลาที่ ตัวสูงพอสมควรนะครับ สำหรับคะแนนที่ผมจะให้กับเจ้า Grimgerde 1:100 ตัวนี้นะครับ คะแนนข้อต่อและจุดขยับผมให้ 7 คะแนน คะแนนความสวยงามเนี่ยผมก็ให้ 7 คะแนนเท่ากัน คะแนนความคุ้มค่าเนี่ย ผมก็ให้ 7 เช่นกันนะครับ คือมันปกติมันธรรมดามากเมื่อเทียบกับราคาของมันนะครับ ไม่ได้มี option เสริมอะไรมากมาย มีดาบมาให้ 2 เล่มนะครับ แล้วก็ปืนอีกอันหนึ่ง มาถึงความประทับใจ สำหรับ Grimgerde เนี่ย1:100เนี่ยผมว่าผมก็เฉยๆกับมันนะ มันไม่ใช่กันพลาที่ผมรู้สึกประทับใจอะไรมากมายนักนะครับ ดังนั้น ผมเลยให้คะแนนมันแค่ 6 คะแนนก็พอสำหรับความประทับใจ อ่ะก็มาถึงบทสรุปของเจ้า Grimgerde ตัวนี้นะครับ ว่าผมรู้สึกยังไงกับมัน ผมฟันธงง่ายๆเลยนะ เจ้าตัวนี้ผมรู้สึกเฉยๆกับมันมากเลย ไม่ได้ชอบเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับ ด้วยความที่มันเป็น กันพลาในแบบ non grade นะครับ คือไม่ใช่ master grade ไม่ใช่ high grade อะไรนะครับ แล้วก็สเกล1:100เนี่ย รายละเอียดบนตัวกันพลาเนี่ยก็ต้องทำใจว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะมากมาย สติกเกอร์ก็มีให้แค่ 2 ชิ้นนะครับ ซึ่ง จุดเด่นของมันก็คงเป็นสีสันนั่นแหละ ก็คือออกสีชมพูเข้มๆแดงๆนะครับ ใครที่ชอบกันพลาสีแดง อย่างเช่นผมเป็นต้นเนี่ย ซื้อมาแล้วก็คงจะชอบมันแค่ตรงสีนะครับ แต่ว่าพวกรายละเอียดพวกอะไรพวกนี้อาวุธก็มีมาให้แค่ 3 ชิ้นเองนะครับ ปืนก็ไม่รู้ผมว่ากระหลัวกระหลัวไงไม่รู้คือ แทบจะไม่มีดีไซน์อะไรเลยนะครับ ดาบก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีการออกแบบให้มันดูสวยงามอะไร ก็โอเค ก็เพราะว่ามันเป็นกันพลาที่1:100 ที่ราคาไม่ถึงพัน ดังนั้นก็ไม่ได้ไปหวังอะไรกับมันมากมายอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะให้ผมบอกก็คือ โอเค ถ้าคุณเป็นคนชอบกันดั้มในซีรีส์ Iron Blood Orphans อยู่แล้ว คุณจะซื้อมาสะสมก็ได้ แต่จะข้ามไปเลยก็ได้ ผมยังมองว่าคิมาริสที่ผมเพิ่งรีวิวไป คุ้มค่ากว่านะครับ ถ้าจะซื้อ1:100 ในซีรีส์ Iron Blood Orphans มาสะสมนะครับ หรือว่ามาต่อเล่น เพราะว่าเจ้าคิมาริสมันยังดูแบบ ใหญ่โตนะครับ แล้วก็มีออฟ ยังไงอะตัวกันพลามันยังมีลูกเล่นอะไรมากมาย ต่างจากตัวเจ้าตัวนี้ซึ่งแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ คือตัดเส้นแล้วมันก็ดูโอเค คือมันดูธรรมดา <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะครับ ไม่มีอะไรที่แบบผมเห็นแล้วผมรู้สึกประทับใจ ความที่เกราะมันดูเหมือนเกราะของอัศวินในยุโรปเนี่ยอาจจะทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นก็แค่นั้นเองนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรีวิวนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาโหวตจนเจ้าตัวนี้ได้ รับการรีวิวจากผมนะครับ ก็เช่นเคยเดี๋ยวเดือนหน้าจะจัดโหวตอย่างนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมแชร์โพสต์ให้เพื่อนให้อะไรก็ตามที่คุณรู้จักเข้ามาโหวตกันพลาที่คุณอยากเห็นผมรีวิวนะครับ เพจ Gunpla Builder by พี่เอ Aruntiwa เนี่ยผมเองก็เปิดรับสั่งจองกันพลาตัวใหม่ๆอยู่นะครับ แล้วก็ ใครที่มีกันพลาที่อยากได้ แล้วก็หาซื้อที่ไหนไม่ได้ก็สามารถสอบถามผมมาได้ทาง Inbox ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปรีวิวนี้นะครับ เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยตรงนี้นะครับสำหรับ คนที่มาใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชม คลิปของผมเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืม subscribe นะครับ ทุกคนก็จะได้ชมรีวิวกันพลาสนุกๆนะครับจากผมนะครับแล้วก็จะมีเกร็ดความรู้เทคนิคในการเล่นกันพลาที่ผมกำลังจะทำเพิ่มเติมมาให้ชมกันอีกในเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามชม คลิปหน้าว่าผมจะเอากันพลาตัวไหนมารีวิวเพิ่มเติมให้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ